สักครั้งนะครับในชีวิตอยากให้ลูกค้านะครับได้เป็นเจ้าของมีโอกาสเข้ามารับชมนะครับ เจ้า Mercedes-Benz C สี่สาม AMG คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วคันนี้วารันตีหมดเดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปีหน้านั่นเองโหถือว่าวารันตีเหลือเยอะมากเลย สุดหล่อคันนี้นะครับ มาชมกระจังหน้าเลย ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า AMG Black Edition นะครับ ไฟหน้า Multi Beam นะครับ แอล อี ดี พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดเลย ล้ออลลอยเนี่ย ขอบ สิบแปด ยังใหม่ๆเลย ยังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เป็นตัว AMG และชุดแต่ง AMG รอบคัน ล้อ AMG เบรกก็ AMG นะครับ ไฟท้ายนะครับ ด้านนี้เลย ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ สี่ จุด คันนี้พิเศษนะ ตามสไตล์ AMG เป็นท่อ Y pipe นะครับ ออกหลังคู่เสียงนุ่มๆ เวลาซัดนะไม่ต้องห่วงเลย เรา